ASUS TUF Gaming ยุคนี้บอกเลยว่าไม่ได้มีแต่ AMD เพราะว่านี่คือ TUF Gaming F15 ที่มาพร้อมกับ CPU Intel จะแรงจะดีแค่ไหนต้องไปดู สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนครับ พบกับผมครับตันใต้โต๊ะคอม แล้ววันนี้เรามาอยู่กับเจ้า ASUS TUF Gaming F15 ครับ เป็นโน้ตบุ๊ก TUF ที่มาพร้อมกับ CPU Intel นั่นเองนะครับ แล้วก็ยังมีการแยกชื่อรุ่นแยกชื่อซีรีส์อย่างชัดเจนนะครับ ถ้าเป็นสเปค AMD เนี่ยจะเป็น A15 ครับ แต่ถ้าเป็นสเปค Intel จะเป็น F15 อันนี้ไม่ใช่ชื่อเครื่องบินรบนะครับ แต่มันคือเจ้าโน้ตบุ๊ก TUF Gaming สเปค Intel นั่นเองนะครับ รูปร่างหน้าตาการดีไซน์การออกแบบนี่คือ TUF Gaming A15 เลยก็ว่าได้ ต่างกันแค่ไส้ในอย่างเดียวครับ บอดี้ภายนอกทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย ตัวนี้จะเป็นรุ่นท็อปครับที่มาพร้อมกับ CPU Intel Core i7 10850H ตัวแรง 8 Core 16 Thread กันเลยนะครับ ส่วน RAM ให้มา 16 GB DDR4 บัส 3,200 MHz ครับ ส่วนการ์ดจอเป็น NVIDIA GeForce GTX 1650 Ti SSD 480 GB หน้าจอขนาด 15.6 นิ้ว Full HD IPS 144 Hz นะครับ มี Windows 10 แท้มาให้รับประกันตัวเครื่องถึง 2 ปี ราคาอยู่ที่ 34,990 บาทเท่านั้นนะครับ การออกแบบดีไซน์ต่างๆ เนี่ย อันนี้ผมคงไม่พูดอะไรเยอะนะครับ ตัวบานฝาพับตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียม ถ้าเป็นรุ่น Core i5 เนี่ยจะเป็นตัวพลาสติกนะครับ ตัวนี้ก็จะมีความสวยงามดูหรูหราจับแล้วรู้สึกดีกว่านะฮะ ตรงกลางเป็นโลโก้ TUF ครับ พร้อมกับมีกลมๆ 4 จุดทำเป็นเหมือนหมุดนะ เพิ่มความสวยงามให้กับตัวเครื่องนั่นเอง เปิดเครื่องมาครับ ตัวนี้เนี่ยน้ำหนักตัวเครื่องจะค่อนข้างหนืดนิดนึงนะฮะ เวลาเปิดบานฝาพับจะต้องใช้ 2 มือเปิดครับ ไม่สามารถใช้มือเดียวเปิดออกมาได้นะฮะ ใช้ 2 มือจะดีกว่า กางหน้าจอได้สูงสุดประมาณ 145 องศานะครับ เปิดมาเนี่ยเราก็จะมาเจอกับหน้าจอขนาด 15.6 นิ้ว Full HD IPS 144 Hz นะครับ เป็นจอขอบบาง ผิวจอเป็นแบบด้านป้องกันแสงสะท้อนออกแบบมาเพื่อการเล่นเกมโดยเฉพาะนะครับ เพราะว่า sRGB เนี่ยเขาให้มาแค่ 64% เท่านั้นนะครับ ต้องบอกเลยว่าสีจอเนี่ยมันไม่ได้เพี้ยนนะครับ แค่ขอบเขตสีของจอมันไม่ได้กว้างเท่านั้นเองนะ ส่วนถัดมาครับโลโก้ด้านล่างโลโก้ ASUS อยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ส่วนถัดมาครับที่ตรงบริเวณ panel คีย์บอร์ดเนี่ยตรงนี้ก็จะมีการเล่น texture ลวดลายต่างๆ เพิ่มความสวยงามนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยวัสดุโดยรวมจะเป็นพลาสติก ABS หมดเลยนะครับ มีแค่ตรงตัวฝาหน้าเท่านั้นที่จะเป็นอลูมิเนียมสวยๆนะฮะ แต่ว่าภายในเนี่ยก็สวยงามไม่แพ้กันนะครับ เพราะว่า texture เขาทำเป็นอลูมิเนียม brush นะครับ เป็นเส้นๆเหมือนลวดลายอลูมิเนียม แล้วก็มีการทำโลโก้ TUF Gaming เพิ่ม texture ลวดลายทำให้มันมีความสวยงามมากขึ้น ดูไม่เป็นพลาสติกแบบโล่งๆนะครับ แล้วข้อดีของพื้นผิวแบบนี้คือมันช่วยลดความร้อนครับ ความร้อนที่จะถูกส่งผ่านเข้าสู่มือเราขณะเราใช้งานทำให้เรารู้สึกสบายมือมากขึ้น ไม่รู้สึกร้อนมือขณะที่เรากำลังใช้งานตัวเครื่องนะครับ และที่สำคัญคือตัวเครื่องด้านบนเนี่ยบริเวณนี้จะมีช่องสำหรับดูดลมเข้า ช่วยดูดลมเข้าจากด้านบนตัวเครื่องนะครับ อากาศด้านบนจะ flow ดีกว่าตัวเครื่องด้านล่างอย่างแน่นอน ถัดมาครับ ใกล้ๆกันมีปุ่ม power แยกออกมาชัดเจนนะครับ ไม่ได้เป็นปุ่ม power ที่อยู่รวมกับตัวคีย์บอร์ดแต่อย่างใด ถัดมาครับที่ตัวคีย์บอร์ดเป็นคีย์บอร์ดแบบ RGB Full Zone ครับ ออกแบบมาเน้นการเล่นเกมนะฮะ ที่โดดเด่นไฮไลท์ปุ่มกดก็คือมี WASD ที่เป็นปุ่มกดแบบโปร่งใสครับ มองเข้าไปภายในเนี่ย เห็นกลไกชีวิตแบบ Chiclet Switch อย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ เสียงคีย์บอร์ดก็จะลั่นๆประมาณนี้ครับ เสียงคีย์บอร์ดเนี่ยจะมีความ clicky นะครับ มีความเป็นกลไก ใครชอบเสียงแบบลั่นๆ เหมือน Mechanical Keyboard เนี่ย คีย์บอร์ดตัวนี้ต้องชอบอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนแสงไฟคีย์บอร์ดก็สามารถปรับแต่งแสงไฟได้ผ่านทางซอฟต์แวร์ Armoury Crate นะฮะ ส่วนถัดมาครับที่บริเวณปุ่ม F1 จนถึง F12 ก็มีปุ่มกด function key ต่างๆ มาให้อย่างครบถ้วนนะครับ สามารถเพิ่มลดเสียง เพิ่มลดแสงหน้าจอ หรือว่าปรับโหมดการทำงานตัวเครื่องได้ผ่านทางปุ่ม function key F1 ถึง F12 ได้เลยนะครับ ส่วนถัดมาครับบริเวณปุ่ม Arrow Key ด้านล่าง เป็นปุ่มแบบย่อขนาดเล็กก็อาจจะกดได้ยากนิดนึงนะครับ แต่ก็ออกแบบมานะฮะ แยกออกมาอย่างชัดเจนเลย เพื่อให้สามารถกดเล่นเกมได้สะดวกมือมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับบางเกมที่ต้องการใช้ Arrow Key เป็นหลักเช่นเกมแข่งรถอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนตัว Arrow Key เองเนี่ยก็สามารถปรับโหมดแสงไฟได้ แล้วก็ปรับเพิ่มความสว่างของแสงไฟคีย์บอร์ดได้ด้วยนั่นเองนะครับ ที่สำคัญคือมีnumpad มาให้ด้วยครับ เป็นคีย์บอร์ดในโน้ตบุ๊กขนาดหน้าจอ 15.6 นิ้ว แน่นอนว่าต้องมีnumpad มาให้อยู่แล้วครับ สามารถกดใช้งานแป้นตัวเลขได้อย่างสะดวกมือแน่นอน ส่วนถัดมาจากคีย์บอร์ดครับ เป็น touchpad ออกแบบมาก็ลื่นมือครับ touch ได้ง่าย และปุ่มกดของ touchpad เนี่ยเป็นแบบ chiclet switch ครับ นุ่มๆมือกดง่ายแน่นอนนะครับ ใครชอบ feel การกดแบบนี้เนี่ยตอบสนองรวดเร็วว่องไว เห็นชัดเจนกดได้ง่ายไม่ต้องออกแรงเยอะเนี่ย touchpad ของเจ้า F15 ต้องถูกใจอย่างแน่นอนนะครับ ส่วนรายละเอียด detail อื่นๆก็จะมีสติ๊กเกอร์ Perfect Warranty สติ๊กเกอร์ feature แล้วก็สติ๊กเกอร์ Intel Core i7 Gen 10 นั่นเองนะครับ ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อครับ ฝั่งซ้ายมือของตัวเครื่องเนี่ยมีพอร์ตเยอะแยะมากมายเลย มาเริ่มกันที่ AUX 3.5 Audio Mic Headphone Combo ครับ รองรับระบบเสียง DTS X นะครับ ถัดมาพอร์ต USB Type C รองรับ Display Port 1.4 แล้วก็ USB 3.1 Gen 1 2 พอร์ต HDMI 2.0 RJ45 พอร์ต LAN แล้วก็ไฟ DC in สำหรับเสียบอะแดปเตอร์นะครับ ส่วนถัดมาครับที่ทางขวามือของตัวเครื่องกันบ้าง บริเวณขวามือครับ ไม่มีพอร์ตอะไรให้เกะกะมือมากมาย มีเพียงแค่ USB 2.0 พอร์ตเดียวเท่านั้นแต่ 2.0 ครับ นี่มันปี 2020 แล้วนะครับ นี่ก็โน้ตบุ๊กราคา 34,990 บาท ใหญ่จึงให้ USB 2.0 มาอยู่ครับ ควรเป็น 3.1 ได้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็ขอติไว้หน่อยนึงแล้วกัน ส่วนตัวเครื่องด้านหลังครับ ก็ไม่มีอะไรมากมาย จะมีแค่ช่องระบายความร้อน 2 ช่องเท่านั้นครับ ออกแบบแผง grille ช่องระบายความร้อนเนี่ยเป็น honeycomb ครับ ทรงรังผึ้งดูแล้วสปอร์ตโฉบเฉี่ยวสวยงาม ให้ความรู้สึกที่แข็งแกร่งอึดถึกบึกบึนอย่างแน่นอนนะครับ โดยรวมเนี่ยช่องระบายความร้อนรอบตัวเครื่องครับมีแค่ 2 ช่องเท่านั้นเองนะครับ ถือว่าค่อนข้างน้อยนะกับโน้ตบุ๊กที่ใช้ i7 10850H แบบนี้นะครับ ส่วนตัวเครื่องด้านใต้เองก็ยังออกแบบมาเป็นดีไซน์ Honeycomb เหมือนกัน ก็คือแผงรวงผึ้งนั่นแหละครับ มีการเจาะช่องดูดลมเข้าที่ดูแล้วค่อนข้างน้อย แตกต่างจากโน้ตบุ๊ก gaming ปกติที่แผงดูดลมเข้าเนี่ยโอ้โหใหญ่ยาวแล้วก็ดูแบบดูดลมเข้าปริมาณมากๆได้ แต่อันนี้คือเจาะมาช่องนิดเดียว ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมนะฮะ อาจจะเป็นเพราะว่าด้านบนตัวเครื่องครับมีช่องมาให้อยู่แล้ว ด้านล่างเลยไม่เน้นอะไรมากมายนะครับ ฝุ่นจะได้ไม่เข้าตัวเครื่องเยอะอะไรประมาณนั้น นอกจากนี้นะครับจะมีช่องลำโพงแยกซ้ายขวาแบบสเตอริโอนะครับ เป็นช่องลำโพงยิงจากด้านใต้ตัวเครื่อง เจาะช่องมาขนาดใหญ่ มีแผง dust filter ป้องกันฝุ่นเข้าตัวเครื่องด้วยนะครับบริเวณนี้ ส่วนถัดมาครับตัวเครื่องภายในฝาตัวเครื่องเนี่ยสามารถแกะออกมาได้ง่ายนะครับ เพียงแต่ว่าใช้น็อตถึง 3 ขนาดก็ต้องจำขนาดรูน็อตแต่ละตัวให้ดีๆนะครับ ใส่ผิด body อาจจะทะลุได้ แต่น็อตบริเวณมุมเนี่ยจะเป็นการไขออกมาแล้วน็อตไม่หลุดนะครับ แต่มันจะเป็นการยกฝาตัวเครื่องขึ้นมาแทนทำให้สามารถแกะออกมาได้ง่าย ส่วนตัวเครื่องภายในเนี่ยนะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะ ชุดระบายความร้อนครับ มีขนาดที่ค่อนข้างชุดเล็กไปหน่อย ถ้าเทียบกับ CPU เป็น i7 10850H ครับ มี heat pipe แค่ 2 เส้นเท่านั้นเอง 8 มิล 1 เส้น 6 มิล 1 เส้น แถมยังมี heat sink เพียงแค่ 2 ชุดครับ ก็อาจจะดูน้อยนะครับ อาจจะไม่พอสำหรับการระบายความร้อน ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องไปดูการ test อีกทีหนึ่งแล้วกัน ส่วนพัดลมครับเป็นแบบ 12 โวลต์ให้มา 2 ตัว พัดลมมีระบบ Anti Dust ครับ ช่วยระบายฝุ่นออกทางด้านหลังพัดลมด้วย ลดการสะสมของฝุ่นที่อยู่ภายในพัดลมนะครับ อันนี้ถือว่าดี แต่ว่ามันจะมีช่องว่างเหลืออยู่บริเวณนี้เนี่ย ผมว่าเขาน่าจะเพิ่ม Heat Sink มาอีก 1 ชุด เพิ่ม Heat Pipe อีก 1 เส้น จะช่วยระบายความร้อนได้ดีกว่านี้มากเลยนะครับ ส่วน RAM ครับ ให้ RAM มาแล้ว 2 แถวครับ เป็น RAM 16 กิก 8 บวก8 กิกะไบต์เป็น RAM Micron นะครับ ก็ไม่สามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้ ถ้าจะอัพเพิ่มเติมเป็น 32 ก็ต้องถอด RAM ของเดิมออกแล้วใส่ 16 16 เข้าไปนั่นเอง ส่วน SSD ครับ มีมาให้แล้ว 1 ตัวเป็นของ Kingston ครับ ห่อฟลอยด์มาอย่างดี นึกว่าปลาเผานะครับ แต่ไม่ใช่ มันคือ SSD อยู่ภายในนะฮะ ส่วนการอัปเกรดเพิ่มเติมเนี่ยสามารถใส่ SSD M.2 PCIe ได้อีก 1 ตัวนะครับ แล้วก็ยังมี Drive Bay ขนาด 2.5 นิ้ว ไว้อัปเกรดเพิ่ม Hard Disk หรือว่า SSD ขนาด 2.5 นิ้วแบบ SATA ได้อีก 1 ตัว ส่วนแบตเตอรี่ครับเป็นแบตแบบลิเธียมโพลิเมอร์ขนาด 3 เซลล์ครับ สามารถทำงานทั่วๆไปใช้งานได้ยาวนานต่อเนื่องประมาณสัก 3 ชั่วโมงครึ่งถึง 4 ชั่วโมงครับ ขึ้นอยู่กับการโหลดการทำงานของตัวเครื่องด้วยนะครับ ว่าโหลดหนักแค่ไหน ถ้าเล่น Facebook ดู YouTube ทั่วๆไปก็ 3 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำแน่นอนนะครับ น้ำหนักตัวเครื่องครับอยู่ที่ 2 กิโลกรัมเท่านั้นครับ ถือว่าค่อนข้างเบานะ แล้วก็ในส่วนของตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้ก็จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 450 กรัมครับ ทั้งตัวเครื่องรวมอะแดปเตอร์แล้วก็ประมาณ 2.5 กิโลกรัม ถือว่าค่อนข้างเบานะครับ พกพาไปไหนมาไหนก็สะดวกแน่นอน เอาใส่กระเป๋าไปสะพายขึ้นรถเมล์ทุกวันได้แบบสบายๆครับ โดยรวมการออกแบบดีไซน์ก็ไม่ต่างจากเจ้า TUF Gaming A15 สเปค AMD มากนะ เหมือนกันทุกอย่างครับ แตกต่างกันที่สเปคอย่างเดียว เดี๋ยวเราไปดูเรื่องการทดสอบประสิทธิภาพกันดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ไปชมกันเลย มาดูกันที่สเปคตัวเครื่องจากโปรแกรม CPU-Z นะครับ CPU เป็น Intel Core i7 10870H นะครับ เป็น 870 นะครับ ไม่ใช่ 850H ถ้าช่วงไหนผมพูด 850H ไปต้องขออภัยด้วยนะครับ CPU ครับ มี 8 core 16 thread ครับ Turbo Boost เนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 4.8 GHz กันเลยทีเดียวนะครับ ส่วน Cache L3 ให้มาสูงถึง 16 MB นะครับ แล้วก็ในส่วนของ RAM ให้มาแล้วสูงถึง 16 GB Dual Channel ครับ bus 2,999 MHz CL21 นะครับ ซึ่ง RAM เนี่ยจริงๆแล้วเป็น RAM ของ Micron นะครับ ความเร็ว bus เนี่ยอยู่ที่ 3,200 นะฮะ สูงสุดเลย แต่ว่าตัวเครื่องอ่านได้ 2999 เท่านั้นครับ ส่วนการ์ดจอเป็น NVIDIA GeForce GTX 1650 Ti ส่วนประสิทธิภาพความแรงครับ ถ้าเทียบกับ i7 10700 บน Desktop นะครับ ความแรงต่างกันเพียง 16%เท่านั้น ถือว่า i7 10870H ตัวนี้แรงมาก ๆ เลยนะครับ ถัดมาครับกับโปรแกรม Cinebench R20 ครับ อุณหภูมิ idle ตัวเครื่องเนี่ยอยู่ที่ 40 องศาเซลเซียสเท่านั้นครับ แต่เมื่อทำการ test ปั๊บเนี่ยอุณหภูมิตัวเครื่องจะสูงขึ้นแตะถึง 94 องศาเซลเซียส แล้วก็จะลดความร้อนลงมาครับ เหลือช่วงประมาณ 70-80 องศาเซลเซียสเท่านั้นนะครับ ซึ่งความเร็ว CPU ขณะทำการรันเต็มที่ 100%เนี่ย จะเหลือเพียงแค่ 2.9 กิกะเฮิรตซ์เท่านั้นนะครับ ซึ่งโน้ตบุ๊ก gaming ส่วนใหญ่เนี่ยจะทำความเร็วได้อย่างต่ำ 3.5 กิกะเฮิรตซ์นะครับ แต่เจ้า TUF F15 ทำความเร็วได้เพียงแค่ 2.9 กิกะเฮิรตซ์เท่านั้นกับการ test Cinebench R20 ครับ ส่วนคะแนนที่ทำได้นะครับ 3,172 คะแนนนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานของ i7 10870H บน TUF F15 เครื่องนี้ครับ ส่วนการ์ดจอครับ NVIDIA GeForce GTX 1650 Ti มี CUDA Core 1024 หน่วยครับ RAM 4 GB GDDR6 ครับ ความเร็วบูตสูงสุดที่ 1,585 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ถือว่าความเร็วบูตของการ์ดจอค่อนข้างสูงมาก ๆ เลยทีเดียวนะครับ ส่วนถัดมาครับกับการทดสอบ 3D Mark Fire Strike นะครับทำคะแนนรวมได้ที่ 8,777 คะแนนนะครับ ซึ่งอุณหภูมิตัวเครื่องครับในช่วง Physics Test เนี่ยอุณหภูมิสูงสุดแตะถึง 95 องศาเซลเซียสเลยสำหรับ CPU นะครับ ซึ่งสามารถทำความเร็วขณะทำการ test ได้ที่ 4.0 GHz ถ้าเป็นการเล่นเกมเนี่ยความเร็วค่อนข้างสูงเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของการ์ดจอครับ การ์ดจอดันร้อนครับ เพราะว่าเขาออกแบบตัวชุดระบายความร้อนเนี่ยมี heat pipe เส้นเดียวลากผ่าน CPU แล้วก็การ์ดจอเลยทำให้เมื่อ CPU เนี่ยร้อนการ์ดจอก็จะร้อนตามนะครับ ถึงแม้ว่าการ์ดจอไม่ได้มีภาระหน้าที่ในการโหลดอะไรก็ตาม ส่วน SSD ที่ให้มานะครับเป็นของ Kingston นะฮะ ความจุ 480 GB ครับ ความเร็ว read write เนี่ยค่อนข้างน่ารักมาก ๆ นะครับ เป็นแค่ 719ทับ719 MB per second เท่านั้นนั่นเอง มาต่อกันที่การทดสอบเล่นเกมครับ กับ PUBG ปรับกราฟิกเป็น Very Low ครับ Anti Aliasing เป็น High ส่วน Texture แล้วก็ View Distance เป็น Ultra นะครับ โดยร่มแตะพื้นเนี่ยสามารถทำ frame rate ได้สูงถึง 86 เฟรม per second นะครับ ในส่วนของ frame rate เฉลี่ยตลอดการเล่นเกมเนี่ยจะอยู่ในช่วงประมาณ 60 ถึง 80 เฟรม per sec นะครับ ซึ่งการทำงานของ CPU นะครับจะอยู่ในช่วงประมาณ 20-30%เท่านั้น ถือว่าทำงานชิลๆมากนะครับ ส่วนอุณหภูมิของ CPU ก็อยู่ในช่วงประมาณ 80-90 องศาเซลเซียส ส่วนอุณหภูมิการ์ดจอเนี่ยก็อยู่ในช่วงประมาณ 70 องศาเซลเซียสปลายๆ เกือบแตะ 80 นะครับ ซึ่งก็ถือว่าอุณหภูมิการ์ดจอเนี่ยค่อนข้างร้อนไปหน่อยนะครับ เพราะว่าการออกแบบชุดระบายความร้อนที่ใช้ heat pipe เส้นเดียวนั่นเองนะฮะ แต่ว่าโดยรวมครับก็สามารถเล่นเกมได้แบบลื่นๆอย่างแน่นอนนะครับ ด้วย RAM 16 GB เนี่ย PUBG ใช้ไปเพียง 8.6 GB เท่านั้น ใครจะนำไป stream เกมครับ ก็สามารถนำไป stream ได้แบบสบายๆเลย 2 ช่องก็ยังไหวนะครับ กับเกม PUBG ตรงนี้ ที่เหลือครับก็สามารถเล่นได้แบบลื่นๆ อย่างแน่นอนนะครับ ใครซื้อไปเล่นเกมที่กินสเปคไม่มากอย่าง PUBG CSGO Overwatch Valorant หรือว่าเกมอะไรก็ตามแต่ที่กินสเปคคล้ายๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถเล่นได้แบบสบายๆ ปรับกราฟิกเกมให้มันเหมาะสมหน่อยนะครับ สามารถดัน frame rate ให้ถึงหน้าจอ 144 Hz ได้แบบสบายๆ อย่างแน่นอนนะครับ มาต่อกันที่เกม Battlefield 5 ครับ เปิด DirectX 12 เปิด HDR ปรับทุกอย่างเป็น Low หมดเลยนะครับ ซึ่งก็สามารถทำ frame rate ได้อยู่ในช่วงประมาณ 60-80 เฟรม per sec เหมือนกันนะครับ แล้วก็ยังสามารถเล่นเกมได้แบบลื่นๆด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นเกม Battlefield 5 ก็ตามแต่การ์ดจอ GTX 1650 Ti เนี่ยไม่เป็นปัญหาอย่างแน่นอนกับการเล่นเกมที่กินสเปคหนักๆ อย่าง Battlefield 5 นะครับ ซึ่งก็อุณหภูมิ CPU ครับก็จะสูงๆหน่อยเกือบแตะ 100 องศาเซลเซียสในบางจังหวะเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็กิน CPU ไปสูงถึง 50-70%ในบางจังหวะเลย ถือว่ากิน CPU ค่อนข้างหนักมากๆนะครับ ในส่วนของการ์ดจอครับก็ทำงานชิลๆชิลตรงไหนครับที่ 80-90%นะครับ แล้วก็อุณหภูมิการ์ดจอพุ่งสูงถึง 82 องศาเซลเซียส กินแรมไปที่ 10 GB นะครับ ใครที่จะ stream เกมกับ Battlefield 5 ก็ยังสามารถ stream ได้ไหวนะครับ เพราะว่า CPU i7 10870H เนี่ยยังแรงๆ เล่นเกม Battlefield 5 ได้แบบสบายๆ เหลือ RAM เหลือ CPU ไว้สำหรับ stream เกมได้ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าอนาคตเนี่ยใครอยาก stream เกมที่กินสเปคหนักๆนะครับ แล้วกลัวจะ stream เกมไม่ไหวเนี่ย Battlefield 5 stream ได้เล่นเกมได้ลื่นแบบนี้นะครับ เกมในอนาคตก็สามารถเล่นได้ stream ได้แบบสบายๆ อย่างแน่นอน รับประกันการันตีได้เลยนะครับ กับภาพสวยๆ ปรับ low แล้วภาพจะได้ขนาดนี้นะครับ ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับ กับเกม Battlefield 5 เล่นกับเจ้า TUF Gaming F15 อีกหนึ่งเกมครับที่กินสเปคหนัก ๆ อย่าง Call of Duty Warzone นะครับ กราฟิกเป็น Full HD ที่เหลือเป็น Preset หมดเลย ปรับอะไรดูกันเอาเองแล้วกันนะฮะ สามารถทำ frame rate ได้อยู่ในช่วงประมาณ 70-80 เฟรม per sec เท่านั้นนะครับ ส่วนการทำงานของการ์ดจอเนี่ยก็สามารถรีดประสิทธิภาพออกมาได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ ส่วนการทำงานของ CPU นั้นสูงถึงประมาณ 40-50%และอุณหภูมิอยู่ที่ 90 องศาครับ แต่ RAM เนี่ยกินไปถึง 13 GB เลยทีเดียวนะครับ ใครที่จะ stream เกมหนักๆเนี่ยเกมอย่าง Call of Duty Warzone ก็สามารถ stream ได้อย่างแน่นอนนะครับ แต่ก็ stream ได้แค่ช่องเดียวเท่านั้นนะครับ stream เกิน 2 ช่องอาจจะทำให้ RAM เต็มได้ แต่โดยรวมครับเล่น Call of Duty Warzone ได้แบบลื่นๆ แบบนี้นะครับ เกมอื่นก็สามารถเล่นไป stream เกมไปได้อย่างแน่นอนการันตีเลยนะครับตรงนี้ซึ่งก็ถือว่าเจ้า TUF Gaming F15 เครื่องนี้นะครับปรับกราฟิกให้เหมาะสมก็สามารถเล่นได้ทุกเกมบนโลกใบนี้อย่างแน่นอนนะครับขึ้นอยู่กับการปรับกราฟิกด้วยนั่นเองนะฮะที่เหลือครับก็ขึ้นอยู่กับฝีมือแล้วนะครับว่าจะเล่นได้แค่ไหนคิวเขาเก่งแค่ไหนนะถ้าโน้ตบุ๊กสเปคดีๆแต่ฝีมือไม่เอาไหนก็เท่านั้นแหละครับโดยรวมนะครับกับเจ้า TUF F15 เครื่องนี้นะครับก็สามารถเล่นเกมได้แบบสบายๆนะครับรวมถึงการทำงานทั่วๆไปด้วย แต่สำหรับการตัดต่อวิดีโอหรืองาน render หนักๆ ที่ต้องใช้ CPU หนักๆ เต็มที่ 100%เป็นระยะเวลานานๆเนี่ยอันนี้ไม่เหมาะนะครับเนื่องจากระบบระบายความร้อนที่ค่อนข้างจะดูมินิมอลไปหน่อย ก็ต้องทำใจนะครับ แต่เรื่องการเล่นเกมหมดห่วงเล่นได้สบายๆทุกเกมบนโลกใบนี้อย่างแน่นอนนะครับ เป็นอย่างไรครับกับเจ้า ASUS TUF Gaming F15 เครื่องนี้ครับ ต้องบอกไว้เลยว่าโน้ตบุ๊ก gaming ราคา 34,990 บาท อย่างเจ้า TUF F15 เครื่องนี้นะครับ ได้ CPU ที่แรงมาก i7 10850H ตัวท็อปนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย CPU ตัวนี้นะครับ จะอยู่ในโน้ตบุ๊ก gaming ราคาสูงๆ 40,000 บาท 50,000 บาท up ขึ้นไป แต่ว่าอันนี้แค่ 35,000 ได้ i7 ตัวท็อปมาใช้ถือว่าคุ้มๆเลยนะครับ ใครที่เป็นคอเกมเล่นเกมแล้วอยากได้ CPU ประมวลผลแรงๆ 8 core 16 thread เนี่ย TUF Gaming F15 ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์นะครับ หรือว่าถ้าแพงไปก็จะมีสเปคที่เป็น i5 หรือว่า i7 10750H วางจำหน่ายด้วยเช่นกันนะครับ ก็ลองไปเลือกซื้อกันดูนะ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ กับ TUF Gaming F15 ซึ่งก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะครับ เร็วๆนี้ในงาน Commart ที่จะถึงนี้วันที่ 26 พฤศจิกายน 2020 นะครับ วันนี้ผมตั้นใต้โต๊ะคอมต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ ขอบคุณทุกๆคนด้วยที่ติดตามชมนะครับ กดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณทาง ASUS ด้วย สวัสดีครับ บ๊ายบาย